ปีนี้แพงนะคะ ก็ประมาณ 60,000 นะคะทุกคนแพงมาก
มันไม่ใช่ว่าเป็นกล้องนะ
โอ้ยอย่าร้องไห้
Un shuka ita ka un shuka ta.
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะปีใหม่ก็จะมาพร้อมกับวันเกิดของพ่อเบลนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆตอนนี้มันก็ผ่านมานิดนึงแล้วเนาะแต่ว่าเบลไม่ได้ให้ของขวัญพ่อเลยนะคะ พ่อก็ถามแม่ว่าลูกไม่มีของขวัญให้จริงหรอ ไม่มีจริงหรอปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเจอพ่อล่าสุดก็ไม่ได้ให้อะไรก็แค่โทรไป happy birthday นะคะ แล้ววันเกิดพ่อก็ไม่ได้ไปหาพ่อด้วยคือแบบว่าถ้าเป็นพ่อคงรู้สึกน้อยใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เราซื้อนะคะ แต่ว่าของอ่ะมันยังไม่ได้ไงก็เลยแบบยังไม่ได้ให้นะคะ ของมันเพิ่งมานะคะเบลก็เลยเพิ่งจะเตรียมแผนที่จะไปเซอร์ไพรส์พ่อนะคะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ของพ่อแพงนะคะ ทุกคน ปีก่อนก็ทุกคนบอกว่าทำไมให้น้อยจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปีนี้แพงนะคะ ก็ประมาณ 60,000 นะคะ ทุกคนแพงมาก ซึ่งของขวัญชิ้นนั้นก็คือกล้องนั่นเองนะคะ กล้องดิจิตอลนะคะ คือคุณพ่อเนี่ยอยากได้กล้องมากๆนะคะ ซึ่งเหมือนพ่อเขาอยากจะแบบเอาไปทำงานอดิเรกของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อกล้องให้นะคะ ซึ่งกล้องของคุณพ่อเนี่ยแพงกว่ากล้องที่เบลใช้ถ่าย YouTube อยู่ทุกวันนี้อีกนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละทั้งกล้องทั้งเลนส์นะคะ ก็เลยซื้อให้คุณพ่อบอกว่าพ่ออยากได้มากนะคะ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วพ่อซื้อแล้วนะเอาเป็นว่าเราซื้อกล้องให้พ่อนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อซื้อหรือยัง ถ้าพ่อซื้อแล้วก็อันนี้ก็ของหนูแล้วกันนะคะ <laughs> คือจริงๆเราอ่ะยังไม่ได้คิดแผนเซอร์ไพรส์เว้ยทุกคนเราคิดว่าแบบว่าจะทำเป็นแบบว่า เอ้ยไปรษณีย์มาส่งเห็นเป็นชื่อแต่เผลอแกะไม่รู้ว่าของใครทำเป็นแบบว่ามาส่งใช่ไหมแล้วแบบว่าเราเผลอแกะไปแล้วเพราะจริงๆเราเผลอแกะจริงๆนะคะทุกคนคือตอนแรกเราไม่ได้คิดแผนเนี้ยเราจะแกะออกมาดูว่าอันนี้คือใช่ไปรษณีย์ที่เราสั่งกล้องมาหรือเปล่าแล้วก็ใช่แล้วก็แกะไปแล้วไงแล้วพอแกะไปแล้วก็เอ้ยดูว่าทำเป็นแบบว่าไปรษณีย์มาส่งให้พ่อดีแล้วก็เฮ้ยป้ามีของไปรษณีย์มาของชื่อป้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนลายมือแบบว่ามั่วๆซั่วๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะคะบริษัทฮวงจุ้ยจำกัดซึ่งเบอร์นี่ก็เบอร์มั่วนะคะ ซึ่งบริษัทเนี้ยจะมีจริงก็ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เป็นว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมือนพ่อกับแม่กำลังจะกลับบ้านพอดี ไม่รู้ว่าแผนจะแตกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดูกันนะคะทุกคน ซึ่งคิดว่าแผนน่าจะแตก เพราะว่าเบลไปช้าค่ะทุกคน เอาเป็นว่ามาลุ้นกันละกันเนาะว่าจะแตกไม่แตกไป เจอกันตอนเบลถึงบ้านเบล
1 hour later.
คนคะตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของเราแล้ว ตอนนี้แม่ไปเอาสกอตเทปนะคะ ต้องกระซิบเดี๋ยวพ่อได้ยินเพราะพ่ออยู่ข้างล่าง แม่ไปเอาสกอตเทปมาปิดตรงนี้ ให้มันเนียนๆว่าแบบว่าเฮ้ยมีข้างบ้านฝากพัสดุไว้ให้ ว่าแบบว่ามีคนฝากนะคะ คนฝากพัสดุไว้ให้พ่อแบบว่าพอดีเป๊ะเลยเขามาส่งของ โอเคทุกคนตอนนี้แม่รอพ่อ แม่หลอกพ่อไปอยู่ข้างบนนะ ตั้งกล้องยังไงดีอะตรงนี้มันไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่เลยอะทุกคน ไม่มีโต๊ะกินข้าวแล้วเหรอ
อืม
ป้าเมื่อกี้ป้าเขาเอาของมาให้เขาบอกว่ามีพัสดุถึงป้า
ใคร
ใครส่งอะไรมาวะสั่งหนังสือมาส่งที่บ้านเหรอ
เขา บอกว่าเมื่อกี้มีคนเอาพัสดุมาให้เขาลืมเอามาให้
นี่พัสดุหนูนี่
ไม่เห็นไหม
เดี๋ยว มันไตแตกละ
ลืมดึงพลาสติกชื่อหนูออกอะ จบแล้วทุกคนเบลโป๊แตกเบลลืมแกะชื่ออายาออก
เดี๋ยวดิ
แกะเลยแกะเลย
หนู มันคงไม่แพงมากนะลูก
60,000นะคะทุกคนไม่แพงมากอะเนี่ยแพงกว่ากล้องที่เบลใช้ถ่าย YouTube อยู่ทุกวันนี้อีกนะคะทุกคน ตื่นเต้น
เป็นเวลาป้าตื่นเต้นป้าจะมึนๆ
เหมือนเด็กกำลังเก็บของเลย
อื ม โอ้โหเฮ้ย รุ่นตามที่ในนั้นเลยนี่หว่า
ใช่ เหมือนเป๊ะๆทุกอย่างเลยทั้งเลนส์ทั้งไอ้นี่เลย
เออ
คุณภาพดีสุด
กดดันเนี่ย
ๆกดดันทำไม
อ๋อเอามาแล้วมันก็ต้องได้ใช้งานดิครับ
มันต้องใช้งานไง
เออ
จะได้ มีงานอดิเรกบ้าง ทำงานจนผมหาย
ทำงานเฮ้ยจริงๆป้าถอดใจแล้วนะเว้ย
ถอดใจอะไรถอดใจว่าจะไม่ได้อะ
อืมกำลังจะบอกเลยว่าวันหลังเปลี่ยนวันเกิดก็ได้นะเฮ้ยจริงๆนะไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะเพราะว่าเลยวันเกิดมาหลายวันแล้ว
เพราะมันไม่เคยได้ไงมันมีแผนนี่หว่า
เออฮะ
น่าจะสงสัยแม่แต่เช้าแล้ว
สงสัยทำไม
ให้ป้าใส่เสื้อผ้าแขนยงแขนยาว
ทำไมอ่ะอ๋อออก
อากาศมันเย็น
อากาศมันเย็นหนูก็ใส่แขนยาว
นี่คืออะไรอ่ะ
memory card
นาฬิกามันมีอะไรต่อมีอะไรเพียบเยอะไปหมดเลย
เออ
อืม ไอ้ป้าไม่
เฮ้ยพ่อแบบว่าไม่ค่อยได้ของขวัญวันเกิดอะทุกคนพ่อซื้อ
ดราม่า
โอ้ยเป็นไรซื้อให้ไงก็เห็นอะไรอยากได้กล้องใช่ไหมเห็นถามดูกล้องให้ป้าหน่อยสิรุ่นอะไรดีไม่เป็นไรหรอกนานๆให้ทีของชิ้นใหญ่ ใหญ่กว่าปีก่อน2 เท่า3 เท่า
ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นกล้องนะ
โอ้ยอย่าร้องไห้ดิแค่กล้องเอง
มันเป็นความรู้สึกลูก
แค่ เออไม่เป็นไรป้าจะได้มีอะไรทำไงแค่กล้องเอง
ป้าเป็นพ่อป้าควรจะให้หนูมากกว่าใช่ป่ะ
ไม่เป็นไรป้าก็ให้หนูมาเยอะแล้วให้ป้าไง นานๆทีให้ทีไม่เป็นไรหรอก
เออป้าให้หนูเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่หนูอยากทำอะนะ ใช่ป่ะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นอะไรให้ป้าทำเป็นงานอดิเรกอะไว้เกษียณของป้าแหละ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วป้าจะได้มีอะไรทำไง
นะ เออเออ
จะได้มีอะไรทำ
นะอืมขอบใจมากขอบใจมาก
ไม่เป็นไร
เอ้ยพวกหนูนี่ทำเหมือนนะไว้ตีเนียนนะ
ไม่เกือบเนียนละพ่อค่ะเชื่อยาไม่ใช่เหรออันนี้ของหนูไม่เนียนละ ตอนนี้เรามากินข้าวที่บ้านนะคะ ไม่กินข้าวที่บ้านนานมาก มีคน เห่อของนะคะ ชอบแหละดูออก ชอบ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะชาร์จแบตได้ระดับหนึ่งเดี๋ยวลองให้พ่อใช้กล้องดูนะคะ
A few moments later.
ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว มาลองดูกล้องไหม มาลองดูกล้องไหมชาร์จเสร็จแล้ว ลองถ่ายเลย นี่อะไรอันนี้ก็ถ่าย
ไหนตัวนี้กดถ่าย
ใช่ มาลองถ่ายหน่อยดิ
อ่า
เป็นไง ชัดปะ
ชัดเออ
โฟกัสเร็วปะ
โฟกัสเร็ว
เร็วกว่าของหนูอีกอะ
เอองั้นหนูไปลองใช้ก่อนเลย
อ้าว
หนูไปลองใช้ก่อน
ทุกคนจะบอกว่าพ่อแบบว่ามีคอนเทนต์เต็มเลยอะซึ่งเหมือนเราไม่มีเลยเราคิดอาทิตย์ต่ออาทิตย์พ่อแบบว่าเตรียมพร้อมมาก
ไหนๆทำทีแล้วมันต้องไม่เสียชื่อ
ไม่เสียชื่อไม่เสียดายกล้องนะคะใช้ให้คุ้มกล้องเลยอะคือแบบว่าคอนเทนต์พ่อเหมือนถ่ายจนกล้องพังได้อะพ่อคิดคอนเทนต์เยอะมาก
ใช่ไหม อ่าหยุดละเหรอ
ใช่ไหนดู
แต่ถ้ากดอีกทีมันก็จะปิดเปิดใช่ไหม
ใช่ไหนดูสิ
เออ
อันนี้กดดูแกลเลอรี่ที่ป๊าถ่าย
ก็ตรงไหน
โอ้ยกล้องป๊าดีจัดอะ <laughs> มันโฟกัสดีมากเลยอะ
ไม่หนูก็เอาไปใช้ก่อนก็ได้
โอ้ยกล้องพ่อดีมากอะทุกคนสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวป้าคิดคอนเทนต์ได้สักประมาณ50กว่าคอนเทนต์ก่อน
50เลยเหรอวันนี้ป๊าจะลง2
ก็ปี
ปีเลยป่ะเนี่ย50 คน
ไม่ก็ปีหนึ่งมันมี52สัปดาห์ใช่ไหมถ้าปล่อย
อ๋อ
คลิปละสัปดาห์มันจะได้มี
โอ้โห
เวียนไปเรื่อยๆป้าจะได้ทำงานทันไม่งั้นป้าทำงานไม่ทัน
ว้าวพ่อนี่สุดยอดค่ะทุกคน
อ่า มันต้องวางแผนก่อนลูก
เราดูเป็นยูทูบเบอร์กะโหลกกะ
เพราะเราไม่ได้โชว์หน้าเราไงเราโชว์ผลงานเรา
รู้สึกยังไงบ้างป๊าได้กล้อง
ดีใจมาก
นี่ พ่อนี่แบบ
เหมือนเด็กได้ของเลย ความฝัน
ความฝันโอ
ความฝันคิดว่าแห้วแล้ว
้ คิดว่าแห้วแล้ว
จะไปกินรีเจนซี่เรียกย้อมใจแล้ว
รีเจนซี่คืออะไรอะ
รีเจนซี่ก็เล่าไงลูก
โอเคทุกคนงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้วนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe นะคะ จะได้มีเงินปีต่อไป
<laughs>
<laughs> มีเงินให้ปีต่อไป
ปีต่อไปได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวป๊าก็มีสิ่งที่อยากได้ใหม่
เหรอ กระเป๋าใส่กล้อง
โอ้โห บอกแต่ก็ไม่ต้องปีถัดไปก็ได้โอเคทุกคน
คนตัดต่อ
คนตัดต่อ <laughs> ตั้งคนตัดต่อให้พ่อนะ <laughs> ปีหน้าโอเคค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย